ครับผม
แฟนผมชื่อตีพี่
ครับ
ตีเหย
สีฮะ สีเหยนะหายไปแล้ว
ตีเหย
เดี๋ยววันนี้จะกลับมา
เดี๋ยวตีจะกลับมา
ครับ
มีความเมตตาถ้าจะให้รางวัล คนพิการก็เชิญนะครับ
น่าสมเพชมาก
มาตามหาเมียครับที่ข้าวสาร โอ้โหแกว่งขาด้วย
หากว่าเจ้าได้ฟังเพลง
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับขอบคุณครับผม
นี้ หากว่าเจ้ายังมีชีวิต
โอ้โหโอ้โห
อยู่
ครับ
อยากให้เจ้าได้หับได้หู
แม่ ขอเก้าอี้
ว่าอายยังคิดถึง เมื่อเหตุผลที่เดินจากมา
แสดงรีวิวด้วย
เสียน้ำตาวันเจ้าจากไป อยากบอกว่าบ่ได้ตั้งใจ สิทิ้งสิฟ้า หากว่าบุญของอายยังมีหากชาตินี้ได้พบพ่อนาอยากกระซิบข้างหูเจ้าว่า อายยังคือ เก่า อยากจะร้องไห้ ผัวเก่าคนนี้นั้น
เสียงดีซะด้วย
ทุกวันยังคือทอดเจ้า
โอ้โห
ยัง
ลีลาเยอะเหลือเกิน
เก่า
รีวิว
บ่ทันมีไฟ ผัวเก่าคนนี้
อ๋อมีเอฟเฟกต์ครับเอฟเฟกต์
นะ
นี่ครับใจไอ
ยังอยากวนมาเคียงไกล ขอโทษอีหลีที่ผิดพลาดไป
ให้กำลังใจไอครับ
ให้มีน้ำตา
มีไดไอส่วนตัวด้วย
หากว่าอายบ่ทันมีภัย หากว่าเจ้ายังหายใจเล่นเหี้ยอะไรเลย
โอ้โห
ได้รู้ ว่าอายขอโทษ
ไอ้นี่ตาแดงๆเลย
ไปนอนมาแล้ว
เออลงมาจ้าง่วง
อ๋อ พี่
วีโอแล้วเขาบอกมาแล้วมึงอ่ะ
พี่เมียผมหาย
สีอยู่ไหน
สีจ๋า
ได้ยินแล้ว
สีเหย
สีจ๋าดิ
ชื่อจริงเมียกู
สีอะสีจ๋า อยู่ที่ไหน
ผัวเก่าคนนี
กลับมาเล่นบ้านไป
้นั้น
เล่นกันสองคน
ทุกวันยังคืนสอเจ้า
เฮ้ย
ยังคือเก่า
เฮ้ย ระวังเข่าไปโดนแม่เขา
บ่ทันมีภัย
ขอบคุณครับ
ผัวเก่าคนนี้ นะ ยังอยากวนมาเคียงไกลขอโทษอีหลีที่ผิดพลาดไป
โชว์เอวหน่อย
ให้มีน้ำตา
โอ้โห
หากว่าเจ้าบ่ทันมีภัย
มีควงด้วย
โน่นด้วยโน่นด้วย
หากว่าเจ้ายังหายใจ
เฮ้ย
อยู่
เราเพี้ยงเลยเอาเลย
อยากให้เจ้าได้หับได้หู ว่าอายให้ขอโทษสีจ๋า
ขอบคุณ ใช่สีป่ะ
นี่ไม่ใช่ ทุกวันยังคืนขอเจ้า ยังคือเก่า บ่ทันได้ไป สีอะไรวะเนี่ย นะ อยากวนมาเคียงไกล ขอโทษอีหลีที่ผิดพลาดไป ให้มีน้ำตา
ไม่ไม่ดังครับ
ขอโทษอีหลีที่ผิดพลาดไป
โอ้โหดวงสวยเหลือเกิน
ให้มีน้ำตา
โอ้
สี
ด้วยความสวยของเขาถือไม้ไม่ดังไปอีก
ลอง
สี
ลองใครเนี่ย
พี่มึก
เดี๋ยว
พี่มึกสี
ลอง ตัว
มึงร้องยังไงให้ไม่ดังเนี่ย
สี
มนต์เสกครับ
ไอพี่
เชิญครับเชิญ
พี่หมึก
เชิญด้วย
สีจ๋า
พี่หมึก
จ๋าสี
พี่หมึ
สี
ก
เฮ้ย
เมื่อไหร่จะถึงเนี่ยมึงเนี่ย
คนละสีกัน
สี
เดินไปทานหมดพี่หมึก ไม่หมดกูยังพูดอยู่เลยเนี่ย ออกไปหลังศาลาหมาจะกัดอีกพี่หมึก ไป
น่าสงสาร
เฮ้ย เมียเขาเหรอเนี่ย เมียพี่หมึก
โอ้โห
สี
ขาพี่ มึงทำยังไงให้ขาไอ้หมึกมันด้วนวะ
สีมึง
ขอโทษนะกินอะไรมันอ่ะ ขอโทษนะคะ
แต่งตัวอะไรของมึงเนี่ยสี
พี่หมึก
ขอโทษครับ
แล้วครับผม
สี เหมือนเจ๊ส้มเหมือนกันนะมึงเลย
บ้ายังไม่ได้ชั่งน้ำหนักขึ้นชกกันเลย
มาเลยขึ้นมาขึ้นมา
พี่หมึก ขึ้น เอา ขึ้นไม่ได้ กระโดดขึ้นไปเนี่ย หมึกช่วยหน่อยหมึก
ขึ้นมาสีขึ้นมา
สีไม่ขึ้นมา ไม่โด่งฉันรูดของพี่ คิดถึงเมียเหลือเกิน
เฮ้ย ขาจะแกว่งเลย
คิดถึงเมีย สีจ๋าเจ๊ อุ้ยงามไส้
สีถือไว้นะ
พี่หมึก ไม่เจอแล้ว พี่หมึกขา ไอ้นี่เขามานั่งดูดยาอะไรตรงนี้เนี่ย
ไม่เป่าปอดปอดเนี่ย มึงคิดว่ามึงมาเล่นสนุกกันเหรอฮะ ไอ้ลำไส้
อะไรนะอะไร ไง
นี่ได้ไอ้ไปเอาน้ำล้างหน้าพวกด้วยเดินไป
พี่หมึก
ไอ้งามไส้หน้าตกขาวแล้ว สี
พี่หมึก
มึงพูดก็
สี
หมดศรัทธาเลยที่หายหน้าตกขาว ไอ้หน้าส้นตีนแต่กูฟาดด้วยของ
กูขอโทษกูไม่รู้
พี่กู
พี่หมึก
สีจ๋า
พี่หมึกเป็นไงคะมั้งคะพี่หมึกขา
มึงพูดอะไรนะ สี
โอ้โห น่าเกลียดคนเยอะแยะไม่อายเขา
หนูคิดถึงผัวหนู
มึงเฉยก่อนมึงเฉยก่อน โอ้โอ้โอ้
สี
มึงมาหยุดเลยด้วน นั่งลง
สีปลุกอารมณ์
ไม่ต้องปลุกต้องปลุกอยู่เฉยมั่งสี
คิดถึงสีมากเลยสีเหยของพี่
เอ้ยซิลิโคนมึงจากโรงพยาบาลไหนเนี่ย ทำไมใหญ่หน่อยๆอะไรไง
มันเดินมาไกลอากาศมันร้อนมันละลายกับพี่
เอาละลายเออพี่ฉันขอถามอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมครับ
ว่าอะไรครับ
ไปโดนอะไรมาถึงได้ขาด้วนดี
โอ้ผมเป็นทหารครับ
อ๋อเป็นอาหาร
ผมเป็นทหาร
ครับ
ผมนี่เป็นแนวหน้าเลยหน่วยหน้าเลย
อุ้ยผ่านศึกมันดิ
ไปอยู่ที่ภาคใต้มาพี่
โอ้โห
ตอนนั้นขายยังไม่ขายเลยผมเป็นผู้นำเลย
ครับผม
ผมเดินนำแถวไปเลยพี่ไปตรวจดูกับระเบิด
เออ โอ้
เดินไปเดินมาเหยียบเสียงดังแก๊ก
นั่นเอาแล้ว
แก๊กเดียวจริงพี่
กับระเบิดแน่
นั่นเนี่ยผมว่าเอ้ยทำไงดีว่าถ้าเกิดผมยกเท้าออกเนี่ยตายกันหมดทั้งกองพันแน่
อืม
ด้วยความรักชาติของผมพี่
ครับ
ให้เพื่อนตัดขาผมเลยฟึ๊บ
โอ้ยรักเพื่อนน่าดูเลย
รักเพื่อนพี่ไม่งั้นตายกันหมดเลยแค่ขาผมข้างเดียวแลกกับชาติบ้านเมืองผมต้องเลือกชาติบ้านเมือง
เออ เออ
ผมตัดเลยฟึ๊บนี่
เพราะเหยียบกับระเบิด
เหยียบกระป๋องเป๊ปซี่
มีดังแก๊บแก๊บเนี่ยนะ
ไอ้เพื่อนเลว
ดูมันก็ตัดได้ไม่ดูเลยว่าอะไร
สี
จากกันไปกี่ปีครับเนี่ย
ยังไม่โกนหนวดอีกเลยสี พี่ชอบมันจะกระจี้
ไว้แข่งคนจะก็แล้ว
คิดถึงเมียผมมากเลยพี่
โอ้โห
พี่หมึกขาเป็นไงมั่งชีวิตพี่หมึกที่อยู่ลำพัง
เนี่ยจะถามอะไรหน่อยแล้วทำไมคุณสองคนถึงได้เลิกกัน
อ๋อมันมีเรื่องนิดหน่อยครับพี่
มีเรื่องเหรอครับ
คือหนูรับไม่ได้ที่พี่หมึกเนี่ยเขาตบตีหนูค่ะ
เฮ้ย มึงตบตีเขาทำไมอะครับ
ก็คือมันมีปัญหากันนิดหน่อยครับ
เรื่อง
คือว่าผมส่งตั๋วไปรษณีย์ชิงโชคช่วงฟุตบอลโลกกำลังดังพี่
ใช่ นั่นแหละ
ครับ
ผมส่งไปเลยสรุปแล้วผมได้รางวัล
ครับ อ้าวก็ดี
เขามีให้ผมเลือกสองอย่างพี่
มีอะไรมั่ง
ระหว่างบ้านกับแว่นตา
โอ้ บ้าเขาแว่นตา
ครับผม
ไม่ต้องเลือกยากเลย
และตอนนั้นเรากำลังอยู่บ้านเช่ากัน
ไม่เลือกไม่ยาก
สีก็อยากได้บ้านอยากจะมีครอบครัวกับพี่หมึก
ครับ
แต่พี่หมึกเขาไม่เลือกบ้าน
เขาเลือกอะไร
แว่นตา
อ้าว
ผมอยากได้แว่น
นี่มึงโง่หรือมึงอะไรเนี่ย
เลแบนนะพี่
เลเบน เลเบนเอ้าแล้วมันดีกว่าบ้านตรงไหนวะ
เอ้าผมขับ10 ล้อ
แป๊บนึงนะพี่หมึกหนูขอเงินก่อนนะ
สีจะไปไหนล่ะสี
<laughs>
คิดถึงสีกลัวสีหนี
นี่
ขอบคุณมากครับ
แยกกันทำมาหากินด้วย ขอบคุณครับรางวัลให้กับน้องสี
ขอบคุณครับ
หมวก
แม่บีบหัวนมหนูทำไมเนี่ย
นี่อีสี
บ้าน
แต่งตัวแม่เขายังดูสาวกว่ามึงอีกเยอะ งามไส้แก่เหลือเกิน แล้วผมเลยตัดสินใจเลือกแว่นตา
แล้วทำไมเลือกแว่นตา
ก็ผมขับ10 ล้อพี่เวลาผมขับเนี่ยแดดมันส่องตาผม
พี่หมึกเขาเรียกใครอะคะ
เขาเรียกสีแล้วจ่าสี
เอา สีละ ฮะ
สองคนเลย
สองคนเลยสองคน
สองคนเอาพี่หมึกลุกค่ะ ลุกนะครับพี่ นะครับ ผัวเมียกันก็ต้องรักกัน
นอกจากถามอ้วนแล้วถามมึงยังเกะกะอีกนะเนี่ยนะ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับ
ต้องให้หนูประคองไหมพี่หมึก
อ๋อไม่เป็นไรพี่เดินได้จะสีจ๋า
ลุกได้ไหมพี่หมึก
ได้ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแล้วมึงเดี๋ยวถามจริงๆนะ
ฮะ อ่ะ
มึงมีอาชีพขับรถสิบล้อ
ครับ
แล้วมึงขับยังไง
จะไปยากอะไรล่ะพี่
ยังไง
นี่ไงอันนี้เหยียบคลัตช์
อ๋อครับ
อันนี้เหยียบคลัตช์
ครับ
อันนี้คันเร่ง
คันเร่ง แล้วเกียร์
นี่เนี่ยเกียร์เข้านี่
แล้วใครถือพวงมาลัย
พวงมาลัยไม่ยากเลยพี่
ทำอะไร
ผมใช้ลิ้นควงครับ
ถ้าจะไปทางซ้าย
ไปทางซ้ายพี่ไปทางซ้ายใช่ไหม
ครับ
วื้อ พี่ไปซ้าย
ถ้าจะไปทางขวา
ไปขวานี่ไปขวา
แล้วถ้าขึ้นภูเขา
อายเขา
อยากเห็น
พี่อายเขา
ขึ้นภูเขา
พี่หมึกขึ้นภูเขาให้สีดูหน่อย
เดี๋ยวคืนนี้พี่จะไต่ทั้งคืนเลยสิ
ไม่ไปเขา
อย่าหนีพี่นะทะเลาะกันพี่
ทะเลาะกันแล้วไหนๆเขากลับมาแล้วก็ดีกันซะ
เออไม่ใช่หรอกพี่ผมก็อยากได้แว่นตาใช่ไหมล่ะเขาไม่เชื่อฟังผมเขาอยากได้บ้านชี้หน้าด่าผมเลยไอ้มึกไอ้โง่ไอ้ควาย
ด่าว่าไง
มีบ้านทำไมไม่เลิกบ้านผมไม่เลิกแว่นตาทำไมผมเป็นหัวหน้าครอบครัวมาชี้หน้าด่าตามไปรับรางวัลทำไมให้ไม่ดูเวลาแล้วครับ
เดี๋ยวพี่หมึกขา
ใครเนี่ย
หายเดี๋ยวก็หายข้างมึงหรอกนะ ขอบคุณครับ
พี่หมึกยังไม่เลิกใจร้อนอีกเหรอ
พี่มันคนใจร้อนสี
เดี๋ยวก็เดินหลังค่อมเหมือนพ่อมึงหรอก
ปากดีนะสิ ปากดีนะมึงเนี่ย
อ๋อมึงจะเอาขาที่นวลถีบเขาด้วยเหรอเนี่ย
เออนี่ยังไม่จบสีชี้หน้าด่าผม
เขาด่าว่าอะไร
ไอ้มึกไอ้โง่ไอ้ควายผมเป็นหัวหน้าครอบครัวมาด่าผมอย่างนี้ได้ไง
เป็นผู้หญิงไม่สมควรด่าเขา
ผมบอกสีพี่เป็นหัวหน้าครอบครัวให้เกียรติพี่บ้างอย่าด่าพี่สีไม่ฟังด่าใหญ่เลยไอ้มึกไอ้โง่ไอ้ควายผมทนไม่ไหวลุกขึ้นเตะเมียผมเลยพี่เตะอย่างนี้
เตะยังไง ปั๊บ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  ว่า
ยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะมึงอะ
พี่เป็นคนใจร้อน
แทนที่เขาจะสงสารมึงเขาก็จะเวทนามึงซะนะ
ไปพี่เดี๋ยวผมพาเมียผมกลับบ้านแล้ว
แต่ตอนนี้สีให้อภัยพี่หมึกแล้วล่ะ
จากสีจ๋า
สีลืมพี่หมึกไม่ได้
พี่ก็ลืมสีไม่ได้
อยากให้พี่หมึกขึ้นภูเขา
เดี๋ยวพี่ไต่ทั้งคืนเลยสี
แล้ววันนี้กลับกันนะ
กลับนู่นรถ
เราจะไปฉลองวันวาเลนไทน์
ได้จะสีรถ10 ล้อพี่จอดอยู่นู่น
อะไรพี่หมึก
พี่มา10 ล้อเอาแล้ว
พี่หมึกยังไม่เลิกขับรถ10 ล้ออีกเหรอ
ก็พี่มีอาชีพขับ10 ล้อสี
ทำไมล่ะ
พี่รักอาชีพพี่
ทำไมต้องรักรถ10 ล้อทำไมแท็กซี่ตั้งเยอะแยะทำไมไม่ขับ
พี่มันคนจนสี
หนูก็อยากขึ้นรถแท็กซี่อยากมีรถเก๋งพี่ไม่คิดว่าอยากให้หนูเนี่ยมีชีวิตสุขสบายกับเขาบ้างเหรอ
พี่มีรถ สีต้องฟังพี่พี่มีรถ10 ล้อสีฟังพี่ก่อนไปกับพี่
แต่สีไม่ชอบขึ้นรถ10 ล้อมันสูงมันขึ้นลำบาก
ไปกับพี่สีไปกับพี่ฟังพี่ก่อน
สีอยากนั่งรถเก๋ง
สี
หมึก พี่หมึกเข้าใจหนูบ้างสิ
มึงพูดพ้วนเกินไปแล้วกูผัวมึง
อ้าวก็หนูอยากนั่งรถเก๋งเนี่ยหนูมีปัญหาอะไรมากไหมเนี่ย
สีอย่ามีปัญหากับพี่
หมึก
สี
ไอ้หมึก
ใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็น
เริ่มแล้วเริ่ม
มีวอร์มเครื่องไว้ถอยมาหน่อยถอยมาหน่อย
เริ่มแล้วเริ่ม
ทำไมอะหนูก็อยากขึ้นรถเก๋งเนี่ยมีปัญหาอะไรมากมาย
กูขับรถ10 ล้ออีสี
ขายไม่ได้ซื้อรถเก๋งไม่ได้เหรอ
อีสี
ไอ้มึก ไอ้มึก
อีสี
ไอ้ เหี้ยมึก
อีสี โอ้ยกูจี๊ดเลยจี๊ดเลยจี๊ดเลย
บอกให้ขายรถ10 ล้อซื้อรถแท็กซี่
ขอโทษพี่
กูไม่ขอโทษ
ขอโทษพี่ก่อน
ไอ้เหี้ยมึง
กูบอกให้ขอโทษกูไงขอโทษ
ไอ้มึง
ยังไม่เลิกด่าเลยเลย ไปไหนไป กลับมาอีสี สี อีสีกลับมาอีสี อีสี อีสี เดี๋ยว สี สี กี่แต่ โอ้ยใจร้าย ไอ้จ้าช่วยเลยช่วยเลย หมดเลยหมด
ไป
มันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ย
เป็นอย่างนี้เหรอพี่พอจะว่างแล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ
เรื่องเกียรติมีมากมาแล้วมันนักร้องผมดีกว่า
เหรอ
นักร้องอ่ะนักร้องออกมาดีกว่านักร้องคนต่อไปอ่ะ
จะอยู่ด้วยเหรอ
มึงจะอยู่ไหมล่ะ
เป็นลมไหม
จะไปตามพี่สีไปตามพี่สีไป
มึงไม่รู้จักกูซะแล้ว
ยังไงวะเขาคู่แม่งเลยอ่ะ
เขาคู่ไหมเดี๋ยวเจอเขาคู่
เขาคู่ยังไง
นี่
เฮ้ยจ้า
ไม่รู้จักกูไงนี่นี่เดี๋ยวจระเข้ฟาดหาง
จระเข้ฟาดหางยังไง
เดี๋ยวถ้าอยู่ใกล้ๆนะเตะยอดหน้าแม่งเลย
ยอดหน้า
เลยเตะยอดหน้า กูถามคำนะ ถามอีกคำหนึ่ง
อะไรวะ
28โชว์นี้เปล่า
เขาว่าจะโชว์สักหน่อยหนึ่ง
เหรอ งั้นเดี๋ยวคืนนี้กูลาเข้าโรงพยาบาลวันนึงก่อน
รักษาตัวก่อนเดี๋ยว28 มาใหม่
พี่คะพี่คะ
ฮะ
หนูอยากร้องเพลงแล้วค่ะ
ออกมาเลยออกมาเลย
ฮะ
ออกมาเลย
ออกได้เลยเหรอคะ